ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อย ว่าเธอคิดถึงกัน ไม่ต้องหวาดต้องแววหรอก อยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อย ว่าเธอคิดถึงฉัน อย่างที่ฉัน มันคิดถึง คอยเธอกลับมา สวัสดีค่ะ ทักทายด้วยเพลงเก่าๆจากพี่กบแท็กซี่นะคะ วันนี้มีเพลงเพราะๆมาฝาก นอกจากนี้ก็อยากฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้นะคะ ไปเจอกับแพรวแล้วก็หนุ่มๆวงฟินนะคะ รวมไปถึงพี่ๆวงเลกาซองค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นสาวกเพลงร็อกครั้งนี้เจอกันแน่นอนกับพี่ๆวงกล้านะคะ สนุกสนานสงกรานต์ส่งท้ายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตลาดศรีนคร นครสวรรค์กับแอดไว้นะคะ สาวๆโคโยตี้แสนสวยเพียบเลยทีเดียว แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปสาดน้ำกัน ไปปะแป้งกัน อย่าลืมปะแป้งเขาด้วยนะ บ๊ายบาย